สวัสดีครับ ผมนาย Jiramet Thongprayad สพกสองทวิเลขที่หกกลุ่ม A วันนี้ผมจะมาเขียนวงจรเครื่องซักผ้าครับ หนึ่ง กดสวิตช์ไฟน้ำเข้าติด ไฟเครื่องติด สอง กด upper ไฟน้ำไฟน้ำเข้าดับ ไฟมอเตอร์ติด สาม กดสวิตช์ low ไฟน้ำทิ้งติด ไฟเครื่องดับ สี่ กด stop หยุด เครื่องหยุดทำงาน ครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรถังน้ำนะครับ หนึ่ง กดสวิตช์สี่น้ำถังล่างเต็ม กดสวิตช์สองดูด กดสวิตช์สองดูดน้ำถังล่างไปถังบน สอง กดสวิตช์สามปั๊มดูดน้ำจากถังบนไปใช้ ใบงานที่สามใบงานมอเตอร์สามเฟสกับถังหมุน หนึ่ง กดสวิตช์ เอส หนึ่ง มอเตอร์ทำงานเป็น star ห้า วิ และจะเปลี่ยนเป็นเดลต้าและมอเตอร์หมุนตามเข็ม สอง กดสวิตช์ เอส สาม และกดสวิตช์ เอส สอง มอเตอร์ทำงานเป็นเดลต้าห้า วิ และจะเปลี่ยนเป็น star และมอเตอร์กับทาง กับทางหมุนกับและมอเตอร์หมุนทวนเข็มครับ